สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องปาก็จะมาสอนวิธีโหวตนะคะคมชัดลึกอวอร์ดนะคะที่อันดับแรกก็ เข้าไปในช่องค้นหาแล้วพิมพ์คำว่าคมชัดลึกอวอร์ดแบบนี้เลยนะคะ จิ้มเข้าไปในเพจเลยนะคะ แบบนี้เลื่อนลงไป ข้างล่างนะคะเลื่อนลงไปนะแล้วก็กดกับพี่ไปที่รูปแรกนะคะของโพสต์กดเข้าไปเลยเห็นไหมเห็นรูปพี่คะแนนไหมคะกดห่วงใยไปเลย ต่อมานะคะเลื่อนไปเลื่อนไป เราจะเห็นพี่เต๊ะนะคะ ก็กดหัวเราะไปเลย <laughs> ลิ้นพัน ก็เห็นรูปพี่นุ่นนะคะรูปต่อไปนะคะทำไมหนูลิ้นพันจริงเลย กดห่วงใยไปเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนไปที่รูปสุดท้ายของโพสต์เลยนะคะ เลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไปเลย ก็จะเห็นรูปพี่นุกกับพี่ปายนะคะ กดรักเลยตามไอคอนที่ขึ้นใน ตรงรูปเลยนะคะ ต่อไปนะคะกดออกมาแล้วก็ กดไปที่เพิ่มเติมนะคะ ก็จิ้มเข้าไปในลิงก์ อันแรกเลยนะคะเห็นไหมจิ้มเข้าไปเลยแบบนี้เลยนะคะรอมันสักพัก แต่ทุกคนบางคนอาจจะไม่สักพักก็ได้เพราะว่าเน็ตเขาแรง แต่เน็ตหนูมันไม่แรงฝนตกด้วยนะตอนนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ เค เอ หนึ่ง The Best The Best for TikTok ใช่ไหม อ่านถูกไหมล่ะ แล้วจิ้มเข้าไปในรูปพี่คะแนนนั้นจะดันนะคะ กดวนเลย ต่อไปนะคะ เลื่อนเลื่อน ไปที่ เค เอ สี่ ลูกทุ่งอินดี้ยอดนิยมนะคะ เห็นรูปพี่เต้ไหมจิ้มเลยเลย กดโหวตนะคะ กดโหวตไปเลย ต่อไปนะคะ กดเข้ามาใน เค เอ ห้า ลูกทุ่งดาวรุ่งยอดนิยมนะคะ กดเข้ามาที่รูปพี่นุชธนดลจิ้มเข้าไปเลย แล้วก็กดโหวตเลยนะคะ ต่อไป ลำดับสุดท้ายนะคะ กดไปที่ เค เอ แปด นักร้องกลุ่มขวัญใจมหาชนนะคะ เห็นรูปพี่นุ้พี่ปายไหมจิ้มเข้าไปเลย กดโหวตทีนี้ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมาเห็นไหมคะ เราโหวตเสร็จแล้วนะคะ พี่คะแนนเจนันพี่เตตะกุลตอพี่นุ้ธนดลแล้วก็พี่นุกและพี่ปายนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เขาจะให้เรากรอก ข้อมูลส่วนตัวแบบชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์นะคะกรอกเข้าไปเลยนะคะอันนี้กรอกเข้าไปนะ แล้วก็ต่อไปนะคะเลื่อนลงมาข้างล่างจะเห็นคำว่าโหวตเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ กดไปเลย แล้วก็กดตรงนี้ด้วยนะถ้ามันขึ้นมาโอเค แล้วก็มันถ้ามันขึ้นแบบนี้กดโอเคนะคะ ถ้ามันขึ้นแบบนี้เป็นอันเป็นอันว่าเรา โหวตเสร็จแล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่ รับชมจนจบคลิปนะคะ ก็ไปโหวต ไปโหวตให้พี่นุ้พี่ปายพี่เต้ตะกุลตอบพี่คะแนนอาจารย์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย